สวัสดีครับ ผมนายจิรพงษ์ เพชรชมพู รหัส 014 วันนี้ผมจะมาแนะนำกติกาบาสเกตบอลครับ ที่ 1 การหยุดเวลา ท่าที่ 2 นะครับ การหยุดเวลาสำหรับการฟาวล์ ท่าที่ 3 นาฬิกาเริ่มเดินนะครับ ท่าที่ 4 1 คะแนน ท่าที่ 5 2 คะแนน ท่าที่ 6 3 คะแนน พยายามยิง ท่าที่ 7 เป็นคะแนน ท่าที่ 8 การเปลี่ยนตัว ท่าที่ 9 การขอเวลานอก ท่าที่ 10 การขอเวลานอกสื่อ ท่าที่ 11 การยกเลิกคะแนนหรือยกเลิกการเล่น ท่าที่ 12 การแสดงการนับ ท่าที่ 13 การสื่อสาร ท่าที่ 14 ตั้งเวลาทำประตูใหม่ ท่าที่ 15 บอลออกนอกสนาม ท่าที่ 16 ลูกยึดหรือสถานการณ์ลูกกระโดด ที่ 17 การพาบอลเคลื่อนที่ ท่าที่ 18 การเลี้ยงบอลผิดกฎกติกา 19 การเลี้ยงบอลเกินจำนวนหรือพาบอล ท่าที่ 20 การผิดระเบียบ 3 วินาที ท่าที่ 21 การผิดระเบียบ 5 วินาที ท่าที่ 22 การผิดระเบียบ 8 วินาที ท่าที่ 23 การผิดระเบียบ 24 วินาที ท่าที่ 24 ลูกบอลกลับสู่แดนหลัง ท่าที่ 27 หมายเลข 3 หมายเลข 4 หมายเลข 5 ที่ 28 หมายเลข 6 หมายเลข 7 หมายเลข 8 หมายเลข 9 หมายเลข 10 ท่าที่ 29 หมายเลข 11 ถึงหมายเลข 15 หมายเลข 11 หมายเลข 12 หมายเลข 13 หมายเลข 14 หมายเลข 15 ท่าที่ 29 หมายเลข 16 ท่าที่ 30 หมายเลข 24 ท่าที่ 32 หมายเลข 40 ท่าที่ 33 หมายเลข 62 ท่าที่ 34 หมายเลข 78 ท่าที่ 35 หมายเลข 99 ท่าที่ 36 การฟาวล์ของการดึง ท่าที่ 37 การสกัดกั้นที่ผิดกฎกติกา การสกัดกั้น ท่าที่ 38 การสกัดกั้นหรือการผลักโดยไม่มีลูกบอล เบอร์ 1 ผลัก ท่าที่ 39 การใช้มือเหนี่ยวหลัง เบอร์ 2 เหนี่ยวหลัง ที่ 40 การใช้มือแบบผิดกฎกติกา เบอร์ 1 ท่าที่ 41 การชนขณะเล่นบอล เบอร์ 2 ชน ท่าที่ 42 การใช้มือแบบผิดกติกา เบอร์ 3 ท่าที่ 43 การเกี่ยวหรือโอบรอบตัว ท่าที่ 44 การชนด้วยศอก ท่าที่ 45 การตีศีรษะ ที่ 47 การฟาวล์แบบครอบครองประตู ท่าที่ 48 การฟาวล์โดยไม่ได้อยู่ในท่ายิงประตู ท่าที่ 49 การฟาวล์คู่ ท่าที่ 50 การฟาวล์เทคนิค ท่าที่ 51 การฟาวล์ผิดวิสัย ท่าที่ 52 การฟาวล์เสียสิทธิ์ ท่าที่ 53 การหลอกว่าถูกฟาวล์ ท่าที่ 54 การฟาวล์ล้ำเส้นสมมุติ ท่าที่ 55 การขอดูภาพซ้ำ ท่าที่ 56 หลังจากการฟาวล์โดยไม่มีโทษ ท่าที่ 57 การฟาวล์หลังโดนทำโทษ ท่าที่ 58 การโดนโทษหนึ่งครั้ง การโดนโทษสองครั้ง การโดนโทษสามครั้ง ท่าที่ 59 การโดนโทษหนึ่งครั้ง การโดนโทษสองครั้ง การโดนโทษสามครั้ง ท่าที่ 59 การโดนโทษสำหรับผู้ตัดสินตามและผู้ตัดสินกลาง การโยนโทษหนึ่งครั้ง การโยนโทษสองครั้ง การโยนโทษสามครั้ง